อร่อยเลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้ อยากจะชวนมาลิ้มลองอาหารจีนแต้จิ๋ว สูตรดั้งเดิมโบราณ ร้านต้นตระกูล ลิ้มกวงเม้ง จุฬาซอย 15 เมนูแรกต้องกินคือ ปลาดิบจีน หรือฮือแซแล่บางๆ ทานกับน้ำจิ้มบ๊วยกอส่วนกระทะร้อน เทคนิคของเชฟในการเลือกหอยนางรมตัวใหญ่ ไม่คาว หมูหัน คัดสรรลูกหมูอย่างดี ย่างด้วยเตาถ่าน จนกระทั่งกลิ่นของหมู มีความหอมกรุ่น ปลาเต่าเต้ยหม้อไฟ ใช้เต่าเต้ยตัวใหญ่มาก จุ่มในน้ำซุปไก่ ขาดไม่ได้ ขาห่านอบหม้อดิน อบจนละมุน นุ่ม ทางร้านมีมาตรการป้องกันโควิด -19 อย่างเคร่งครัด และยังสามารถอิ่มอร่อยกันได้ที่บ้าน ด้วยการ take away และบริการเดลิเวอรี่ตามคุณหรีดไปเลยครับ
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้นะคะ เรามากันที่ลิ้มกวงเม้ง จุฬาซอย 15 นะคะหรีดอยู่กับเจ้าของร้านค่ะ คนรุ่นใหม่เลยนะคะ อีก generation หนึ่ง คุณชัยวุฒิสิมธาราแก้วฮงจ๋าสวัสดีนะจ๊ะ
สวัสดีครับ
ฮงช่วยบอกเราหน่อยสิว่า เมนูของภัตตาคารจีนแต้จิ๋วสูตรโบราณแบบเนี้ยต้องกินอะไรจ๊ะ
ก็ต้องทานปลาดิบจีนหือแซนะครับทำจากปลาจีนนะครับแล่สไลด์บางโรยงาดับกลิ่นคาวนะครับทานคู่กับน้ำจิ้มบวยกอแล้วก็ผักอีก6ชนิดครับผม
แนะนำจริงๆ อร่อยมากเลยนะคะ พบกับน้ำจิ้มแล้วก็พบกับเครื่องเคียง เมนูที่สองละจ๊ะฮงจ๋า
ส่วนกระทะร้อนครับทางร้านเราเลือกหอยนางรมใหม่สดตัวใหญ่นะครับผัดเข้ากับไข่แล้วก็แป้งนะครับ
ค่ะ มันนุ่มนวลมันนัวเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแป้งไม่ว่าจะเป็นไข่ แป้งก็เป็นสูตรพิเศษดั้งเดิมมันนุ่มมาก ไปเมนูที่3แต้จิ๋วโบราณของเราจ้ะ
เมนูเด็ดของทางร้านเลยนะครับหมูหันแบบโบราณนะครับย่างด้วยเตาถ่านดั้งเดิมเลยครับไม่มีมันเลยนะครับ
ค่ะ ที่สำคัญที่สุดหอมมาก หอมจริงๆ
ทานกับขนมปังนะครับแล้วก็ซีอิ๊วหวานสูตรเด็ดของเราครับ
ค่ะ เมนูต่อสิจ๊ะ
ปลาเต่าต้ยหม้อไฟบวยครับผมเราคัดเลือกปลาเต่าต้ยนะครับตัวใหญ่จัมโบ้นะครับสดใหม่มาทุกวันนะครับแลกพอดีคำนะครับทานกับผักแล้วก็มีน้ำแกงหม้อไฟเป็นน้ำซุปต้มไก่อย่างดีนะครับใส่บ๊วยแล้วก็เห็ดหอมนะครับให้ความหอมสดชื่นครับผม
ยังไม่จบ ขาห่านอบหมี่ค่ะ
ขาห่านอบหม้อดินนะครับเราเลือกขาห่านไซส์จัมโบ้นะครับตุ๋นกว่า3ชั่วโมงนะครับให้ขาห่านเนี่ยนุ่มร่วนนะครับละลายในปากอบคู่กับบะหมี่นะครับหอมอร่อยครับผม
ค่ะ เห็นเมนูแต่ละเมนูสามารถสั่ง Delivery Take Away ได้ไหมจ๊ะ
ได้ครับผมเบอร์โทรนะครับ 02-215-4171 นะครับ 082-591-1551 ครับ
หรีดต้องขอการันตีความอร่อยเด่นเลิศเป็นพิเศษให้กับอาหารจีนแต้จิ๋วสูตรดั้งเดิมโบราณที่ภัตตาคาร ลิ้มกวงเม้งจุฬาซอย 15 ให้เป็นอร่อยเลิศค่ะ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ภัตตาคาร ลิ้มกวงเม้ง ตั้งอยู่ที่สามย่าน ซอยจุฬาลงกรณ์ 15 ติดกับสามย่านมิตรทาวน์โปรแรงอร่อยเลิศกับ AIS
วันนี้ทางลิ้มกวงเม้งของเรามีสิทธิพิเศษอะไรให้กับคุณลูกค้า AIS บ้างคะ
สำหรับลูกค้า AIS รับส่วนลดค่าอาหาร 10% นะครับ ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 สิงหาคม 2564 ครับ
แล้วเรากลับมาพบกันใหม่นะคะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะเวลา 8:20 น.ช่อง 3 และกด 33 นะคะลาไปก่อนสวัสดีนะคะ อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมชีอีติ้งเย่าผิงฉังต้องกินค่ะ